สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า วันนี้ยายพานตื่นแต่เช้า พี่น้องจ้าตื่นแต่เช้าอากาศก็เย็นๆหนาวๆแหน่เด้อจ้ามื้อนี้ อันสิพามาเก็บไข่ตั๊กแตนจ้า ถ้าเราเก็บสวยนี่ เพิ่นจะออกมากินอาหารเนาะค่ะ จะเก็บยากก็เลยตื่นแต่เช้า ตั้งแต่หกโมงเช้าเลยจ้ายายพันธุ์มาเก็บไข่ตั๊กแตน ไข่ตั๊กแตนยายพันธุ์เฮ็ดกองทรายไว้ให้เพิ่นไข่เบิ่งพี่น้องจ้า แล้วก็จะมีแบบแบบใส่กล่องกล่องพลาสติกเนาะจ้าแล้วก็เป็นกองยายพันธุ์จะเฮ็ดว่าแบบกองทรายกับแบบกล่องพลาสติก แบบใดที่ตั๊กแตนไข่ใส่หลาย ไข่ใส่ดีเนาะจ้ะยายพันธุ์ก็ลองเฮ็ดเบิ่งสองแบบสามแบบจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าที่สังเกตจากโดยที่บ่ทันได้ควัดบ่ทันได้เก็บเนาะจ้ะอยู่ที่กองทรายจ้ะทำกองทรายเป็นเหมือนภูเขาเนาะค่ะ ตั๊กแตนไข่ตั๊กแตนน่ะค่ะ อยู่ข้างล่างก็เยอะนะคะ แล้วก็อยู่ข้างบนที่โผล่ๆมาก็คือตั๊กแตนเพิ่นสิย่างขึ้นย่างลงเนาะค่ะ ดินทรายก็จะไหลลงมาข้างล่างเนาะค่ะเฮ็ดให้เห็นอันไข่ตั๊กแตนโผล่ขึ้นมาหลายเนาะค่ะ มามาดูด้วยกันยายพันธุ์จะเริ่มเก็บแล้วเราก็ควัดควัดควัดเนาะค่ะ เอามือควัดลงไปข้างล่างจ้ะ เอามือควัดลงไปในกองทรายด้วยเนาะค่ะ คอยคอยควัดเนาะค่ะ เพราะจะบ่ให้ตั๊กไข่ตั๊กแตนเพิ่นหักเนาะค่ะ อยากให้ตั๊กแตน อยากให้ไข่ตั๊กแตนเป็นแท่งสวยงามนี่จ้ะพี่น้องจ๋าควัดขึ้นมาแล้ว สวยงามเลย มีแต่แท่งยาวๆพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นการเก็บไข่ครั้งแรกเนาะจ้ะ คอกนี้แม่ตั๊กแตนสองกิโลจ้ะ เก็บไข่ตั๊กแตนครั้งแรก ปล่อยให้เพิ่นไข่สามมื้อเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันว่าจะได้ไข่ตั๊กแตนเท่าไหร่จักขีดเนาะจ้ะ ได้หลายบ่เนาะจ้ะ มาเบิ่งเนาะค่ะ มีแต่ไข่ยาวๆสวยๆจ้ะทุกคนจ้ะ ช่วงนี้เพิ่นจะขึ้นไปเกาะอยู่ข้างบนอันบ่อเพิ่นเนาะค่ะ เราก็จะอั่น จะควัดง่ายแหน่เก็บง่ายแหน่ ถ้าเรามาเก็บกลางวันเพิ่นจะมาไข่เนาะค่ะ เพิ่นจะมาไข่จะเป็นการรบกวนเพิ่น ทำให้เพิ่นบ่กล้ามาไข่เนาะค่ะ ยายพันธุ์ก็เลยตื่นแต่เช้าจ้ะ ตื่นแต่เช้า หกโมงเช้ามาเก็บเลยจ้ะทุกคนจ๋า เยอะมากเลยค่ะทุกคนเยอะเยอะควัดเข้าไป อืมควัดเข้าไปบางเทื่อก็เจอสองเจอสามไข่ติดกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ควัดยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะคะ อืม เยอะมากเลยจ้ะทุกคน เยอะมากจ้ะ ยายพันธุ์ละออนซ่อนจ้ะ ออนซอนไข่ตั๊กแตนดีใจมากเลยเนาะค่ะ ตั๊กแตนไข่เยอะ ค่ะ เฮาให้เพิ่นกินอิ่มเนาะจ้ะ กินอิ่มสมบูรณ์ เพิ่นก็จะไข่เยอะ ขวดไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋า เยอะมาก ไข่ตั๊กแตนเยอะจริงๆค่ะ เยอะแยะเลย เฮาก็จะเอาไข่มันไปเพาะไปฟักต่อเนาะจ้ะ ขยายพันธุ์ต่อจ้ะ มาดูกันว่าจะได้ไข่กี่ขีดจ้ะ เยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ หาให้ดีๆเนาะค่ะ เพราะว่าบางทีมันก็จะหัก บางทีมันก็จะหัก บางทีมันก็จะติดกับพื้นทรายเนาะจ้ะ โอ้ พี่น้องดูจ้า พี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 ทุกคนเบิ่งจ้า พี่น้องจ้า เก็บเสร็จแล้วจ้า เก็บเสร็จแล้ว ไข่ตั๊กแตนได้ประมาณขีดกว่าๆอยู่ดอกจ้า เกือบสองขีดพุ่นละเนาะ บักหลายหนึ่งพี่น้องจ้า อันนี้เป็นการเก็บไข่ตั๊กแตนครั้งแรก แม่ตั๊กแตนสองกิโลเนาะค่ะ จะได้ไข่ประมาณซ้ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้า แม่พันธุ์ก็จะเอาไปฟักต่อเนาะค่ะ ไปขยายพันธุ์ต่อ ก็สิได้ตั๊กแตนหลายเด้อค่ะ ไข่เท่านี้ได้ตั๊กแตนเยอะ